เอา มาพ้อกันในวันที่ 4 สิงหาคม 2565 พี่น้อง เอาก่อนเก็บเห็ดสปอบ หวัดดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับสาวปอกวัฒนาอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้ก็เปลี่ยนไม้เปลี่ยนปลาเด้อพี่น้องแต่ว่าบอกไม้บ่ได้เด้อค่ะมันเป็นป่าชุมชน
เอาไปลุยนำกันครับพี่น้อง ว่าสิได้สิมานบ่เข้าป่าช่วงบ่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอา เฮ็ดหยังล่ะ
เห็ดไข่
เฮ็ดไข่
ลองทางดอกหนึง
เอา อยู่ในไหนเนาะ
แม่น
เอาเฮ็ดตะหมานอยู่พี่น้อง
เห็ดไข่เนาะ
เฮ็ดไข่
มันสิมันอยู่บ่มาสวยแม่นบ่ตัวนี้เขาว่าโอ้บ่แม่น
แม่นบ่ หุ่นอยู่ในดอกหนึง
เฮ้ย
หุ่น อยู่ในไหน วัดตะดอกหนึงพี่น้อง
สองเนาะโอ้ยเห็ดไข่งามๆเลย
สอง ดอกนี้เอาได้บ่
ตัวนั้นเอาได้บ่
ได้บ่
บ่ค่ะโอ้
นิ่มเนาะ
ได้
ได้อยู่บ่
แข็ง
เอา เป็นตะคืออยู่พี่น้องมาลุ้นนำกันเบิ่งไม้ใหม่เอา
เป็นเห็ดไข่เนาะ
ลุ้นนำกันยาวๆพี่น้องเป็นตะมานบ่
มันคนมัน
คิดว่าหมานแล้วพี่น้อง เข้าป่าช่วงบ่ายเป็นจังไดมื้อนี้ พออีกดอกหนึงพี่น้อง
ไข่บานเนาะบานแข็ง
ไข่บาน เอาอีกสองดอกพี่น้อง
อ๋อ อุ้ยหกเลย งามเนาะ
ดอกงามเนาะ
ข้าวเดียวคนเด้ตะลุนมีแต่เห็ดกะไข่เนาะ
ไข่ปนหอมเด้อพี่น้องทั้งเหลือพี่น้อง สองดอก ดอกหนึ่ง ดอกความงามพี่น้อง เอาเห็ดลังเหลือพี่น้องดอกงาม
มันเนาะ
ม่วนม่วนม่วนบานเข้านี้พอแล้วเนาะ
แม่น
นี่แต่ดอกพอดีบานพี่น้อง
ดอกพอดีกินโอ้ยเห็ดหน้าแหละ นี่เห็ดทาน มาไกลไปไหนก็ยังนำมาพออยู่เนาะ
ของดำพี่น้องแต่ว่า คือขาวอยู่ สปอพอแล้วพอพี่น้องมัน พอ แนวมักเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นมักของดำสปอบ
ของดำของดำจากของดำพุ่น
ปุ่น แม่นบ่เด้อนะ
อุ้ยมันสิเต็มตา
เอา
มาตาเดียวเด้นี่
นี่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 ดอกนี่ดอก
ไหน
นี่ดอก กิ่งอยู่นี่
นี่ พี่
เอา
อุ้ย มันแล้วมันแล้ว มันของดำ
มันของดำพี่น้อง
โอ้ย
ตัวนั้นเอาบ่ได้ดอกทิ่มแล้วดอกนึง
บ่ได้ โอ้งามเนาะ ทานตูน
ทานต้น หุ่นดอกนึง
โอ้งามเนี่ย โอ้ยเป็นนั่นน่ะเห็นบ่
ใส่
พูดแม่นหมดเลยโอ้ย
เอาสิมานของดำเลยพี่น้องบัด
มันเนาะ มาบ่ายๆว่าสิบ่มีเห็ด
มาบ่ายเพิ่นก็ขึ้นบ่ายเนาะ
อุปกรณ์ก็บ่ได้เตรียมพี่น้องเอ้ย
<laughs> กระตาก็ได้กระตายังได้กระตาห่างอยู่เนาะ
กระเดกระตา
เอาเก็บเลย พุ่น
โอ้ย
มีแต่ดอกงามพี่น้อง
สะอ่อนแห้ง
มีแต่ดอกตุ้มๆเนาะ
แม่น โอ้ยบ่มีตาใส่ดอกมื้อนี้
เอาครับให้ได้เอาไปเทไปรถเบิ้งจักกระตา เอาตะมาข้าวเดียวพี่น้อง อีกสองดอกพี่น้อง ดอกงาม
งามเนาะ
ๆเพชรช่วงใบ พิตาบานแข็งเด้อพี่น้อง
ตึงงามๆเลย
เพราะว่า ม่วนบานอันนี้เพิ่นเอานี่เพิ่นเนาะเฮ็ดลังแลอีกดอกหนึงพี่น้อง
ดอกงามแฮง
บ่เก็บบ่มื้อนี้เฮ็ดมันปูนี่
บ่
<laughs> ว่านซุปเอาไปโอไปแกงใส่หน่อไม้เนาะว่านเนาะ
แม่น
แบบแซ่บเลยพี่น้อง
เห็นแต่ห้อยเขาเขี่ย
เห็นแต่ห้อยเขาเขี่ยพี่น้อง
บื้ย
เฮ็ดทาน
โอ้ยมันสิคักกะโถเนาะทอยแถวนี้เนาะ
เบิ่งว่ามันไก่เขี่ยพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะ แปลนเบิด ดอกหนึงพี่น้อง
งามเนาะ บานแข็งเลย
ดอกจุ่มๆงามพี่น้อง
เห็ดขาวดินกำลังออกเนาะ
เห็ดขาวดินพี่น้อง
ดอกแข็งดี มันอยู่
อยู่ใต้กาไม้พี่น้อง เห็ดกอดอกงามๆพี่น้อง
กอ
กอแดงพี่น้อง
ดอกมันเอาบ่ได้เนาะได้บ่
บ่งาม
บานแข็ง
บานแข็งอยู่บ่
พุ่นหนึ่งมันสิเอาได้
บ่ได้ดอกตัวนี้เห็ดทานเด้อพี่น้องบัด
พอเห็ดทาน ของดำนี่พอดีพี่น้อง ตัวนึงเขาบ่ได้ต้นนะเก็บนะ
เอาทางพี่เดี๋ยวเก็บเองซั่น ดอกนี้แต่ดอกงามๆพี่น้องดอกหนึ่ง เอาดอกหนึ่งพี่น้อง บานแข็ง ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดกอแดง
กอแดง
งามเนาะ
พุ่นดอกหนึ่งอยู่ไหน
โอ้ยแต่ดอกงาม
เอาดอกหนึ่งพี่น้อง
งามเนาะ
นี่แต่ตุ่มๆงามๆพี่น้องเขา
แม่นผีทั้ง
เขาช่วงบ่าย ช่วงเช้าบ้านเพิ่นเอานี่เบิดแล้วเนาะ
เอาดอก
แต่ดอกงามๆพี่น้อง
กอโอ้ยงามแม่
ตันสอนเนาะ
แม่น
ดอกแข็งผมนะเก็บดอกมันมาเลยสักป๊อป อยู่ในไหน
มันดอก
ใส่ไว้อีกดอกหนึ่งอยู่เลย
พี่ โอ้ยมันสิเอาถึงดอกที่เอา
เอา ดอกจูบมันพี่น้อง เห็ดรังแหล่พี่น้อง
หน่อย
ดอกบางเนาะม้วนนี่เนาะ เห็ดดอกพี่น้อง
ขาวดิน
ขาวดินเนาะ โอ้ยม่วน
เห็ดกระเป้
ดอกนี้
อุ้ย
ดอกไหนเราได้เอาได้บ่
เอาบ่ได้แล้ว
ในเป็นดอกนึง มีสองดอก พูนดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดดอกหนึ่งพี่น้อง
ขาว
ขาวดิน
เห็ดหน่อย
เห็ดหยัง ทานหน่อย เห็ดเผิงยัง
เพิงขมกินบ่ได้
กินบ่ได้ เอาพี่มาเอาดอกพี่ ดอกหนึ่งเอาเนี่ย บ่ดอกหนึ่งพี่น้อง
ไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าคำย่านฝนฝ่าห่องกับพวก
ทายฝ่าเลยเด้อพี่น้อง ฝ่าห้องบำไก่ฝนสิมาแล้วล่ะคือ
ย่านฝนมาติ
เห็ดรังแหล่พี่น้อง ดอกงามเนาะ
งามแฮง
เห็นเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
มันฝนที่สิ
ฝนที่สิเลงก่อนเนาะ เห็ดขาวดินก็ เห็นเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดดอกเด้อพี่น้องมัน
ขาวดิน
ขาวดิน
โอ้ดอกงาม
ดอกตูมมันเนาะ เห็ดขาวดินเด้อพี่น้องบ้าน สองดอกมันมีไตไหม
แบบใหญ่แบบหนานี่
ดอกหนึ่ง
อุ้ย
มีไตใบใหม่พุ่นเด้อพี่น้องมัน
ขาวดินดอกใหญ่เนาะ
เอาสปอบเคลียร์เบิ่งอยู่วางนี่ล่ะ
โอ้บ่ได้
บ่ได้บ่ บ่ได้พี่ดอกหนึง มีไตใบใหม่เด้อพี่น้อง
ดูดอกใหญ่แฮงขาใหญ่แฮง
พุ่นดอกสองดอกสองดอกอยู่ในเอาได้บ่
ได้
อุ้ยสามผลตัวนี้
งามอยู่ โอ้ย
เอ้ง่ายไปพี่น้องกันเอาดอกกัน
โอ้โอ้เมียนว่านี่ใบตอง
เมียนทีละ
โอ้ยมันเถา
เถาอะ เอาดอกนี้ นั่นอยู่วาง
ไหน
นั่นบ่ เอาแม่นดอกนี่
โอ้ยเขาบ่ได้ เฮ้ยดอก ดอกนาเนาะ
สองดอกตอน ดอกหนึงอยู่ในพี่น้อง
เห็ดไข่
จูมหน่อยมัน
เป็นหวาน
เห็ดผงหวานพี่น้อง
มุ้ยงามฮะ
ดอกนึงพูดเห็ดไข่ เอาได้บ่เบิ่งบ่
ได้บ่ แข็งอยู่
แข็งอยู่บ่ เอาดอกมันบ่ก่อนเอาดอกมันก่อน
มันแข็ง
ดอกนึง
ถือฝนเนาะ ฝนตกใส่
สามดอกเอาดอกไปก่อน
เห็ดไข่ งามเนาะ
แต่ดอกงามๆพี่น้องเห็ดช่วงใบ
แข็ง เฮ้ย พี่
ดอกนี้แห้งงามแห้งเนาะ
โอ้ยงามแห่งได้รุ่น ดอกนี้ไม่แก่คน
ต้นดอก
ไอ้ดอกหน่อยนี่ จะขายาว
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดไข่โผล่เด้อพี่น้องหมานอยู่เด้อมื้อนี้
เอานี่ดอกจู
งาม
อีกจูบหนึ่งพี่น้อง
ตูม ตัวไข่เห็ดไข่
มานเห็ดไข่เด้อพี่น้องมัน
เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เนาะ ว้าย
เอา
มัน
เดี๋ยวเอาดอกใหม่ก่อน เอา
เฮ้
ทางปุ่นเก็บเลยเอาเก็บเลย
เฮ้ย
พุ่นทางล่างคุณพี่น้องอีกดอกตูมมัน
ปุ่นหกหก จะไม่เสียวดอก โอ้
เอา
นี่แต่เห็ดไข่ มันว่าสิบ่ได้
วัตสีประมาณพี่น้อง แข็งอยู่เนาะ
แข็ง
สปอร์ตเห็นบ่เนาะอยู่ใต้ใบตอง นั่น อยู่ในอยู่พี่น้องกล่องก็ไปบ่ได้เด้อบัดนี้ นั่งเฝ้านี่แสดงว่าพอเฮ็ดเด้อพี่น้อง
พอเฮ็ดที่
พูนอยู่ในในพุ่นบ่ เอ้า แม่นความเพิ่นแต่ละพี่น้อง
เฮ้ย เห็ดไข่
ดอกงามพร้อม
งาม มันคือสิบ่มีคนเขาเนาะนี่เนาะ
เขาคนเขาอยู่เขาบ่สุดขึ้นมา
โอ้ยพอเรื่อยๆอยู่เด้นะ
เบิ่งเด้อพี่น้อง สิเครื่องกระตาแล้วมาข้าวเดียวนึงเนาะ
คลิปมาค่ะเพื่อน ไข่
แต่ดอกงามๆเนาะ
แม่น หมานรอบคำ
นี่แต่ดอกจุ่มๆงามๆพี่น้อง
โอ้
พี่น้องแนมหาเห็นบ่
ย <laughs> อุ
โอ้ยอยู่ใต้
้ ย ดอกงามเด้อ ไปจีตำปนเนาะแมลง
คักแล้ว หอมเห็ดไข่ปิ่งปนคูเลยพี่น้องมัน
ขาเป็นขาเนาะ ไปสิมากินตำปนอันเฮ็ดไข่น้ำสาวปอบมาเด้อมื้อแรงพี่น้องเลย
พูนเครื่องกระตาแล้วพี่น้องข้าวเดียว
ดอกงามเนาะ
รอบเสาร์นี้ม่วนมันบานเข้านี้เบิดแล้วเนาะ
แม่น
ยังแต่ดอกงามๆบานในช่วงใบ
ออกมาหอดทั้งนอกมื้อนี่
ดอกงามๆพี่น้อง
โอ้ยเห็ดปวกดอกเดียวจะเห็นบ่ตะนะ
ใส่ บ่มีหมู่บ่
อ๋อ พอหมู่กับไข่อยู่เนาะโอ้ยแม่นบ่อุ้ยสามดอกเพิ่น
บ่ได้รุ่นบ่ให้ปวกนี่ แม่นอยู่บ่
แม่น
เอา ไปเคลียร์ซื่อๆกับแม่นเนาะพี่น้อง
แม่น มื้ออื่นนี่ที่สิหลายคักเนาะ นี่ดอกนึง อ๋อ
เลยสปอบ อุ้ยขนาดพี่น้องขนาดแนมไกลๆพี่น้อง
คักขนาดเลย
ขนาดแนมไกลๆได้นี่ เอาไหมพี่น้องเบิ่งเนี่ย ดอกงามคักเนาะ
ดอกงามพูนดอกนึง
อยู่ในมัน
อุ้ย
โอ้สปอบนี่ตาดีตัวนี้
ไม้ตาหากินเนาะ บานแข็งเลยตัวนี้ <laughs> ถึงใบใหม่
ปิ่งปนคักแล้วพี่น้องเฮ็ดไก่
แม่น
เอาช็อตเด็ดแล้วพี่น้องบาดนี้
เห็ดปวก
สปอบเฮ็ดแล้ว <laughs> สปอบเฮ็ดแล้วพี่น้อง
โอ้ ย เห็ดปวกเห็ดปวก เฮ้ยตนาอันบอกให้หนีไปมึงหันบ่ต้องมาทางนี้เพิ่นว่า
โอ้
เฮ้ยพี่แม่นบ่เลยพี่
โอ
เฮ้ยพี่
้ โอ้ย
เฮ้ย
แสดงว่าเพิ่นเฮาต้องออกนะ
เฮ้ย
เอา
กุนเลยเด้อุ้ยหมดขันอุ้ยนางเอาสั่น
เอา ประมาณรอบคำพี่น้อง
มันเดี๋ยวมาเนี่ยมาเนี่ยเอาสิก่อน
ขา
ขาเป็นขา
ขาเป็นซ่อนขาเนาะ
หมดโอ้ยหมดขั้นหมดขั้นหมดขั้น
กิมบ้างไว้ก่อนให้มันออกก่อน
อุ้ย อุ้ยแต่เสียดายแฮง
กิมบ้างไว้ก่อน ให้หมดออกก่อน
อุ้ยมันมามันมามันมันมัน
โอ้ย แยมนำบ่ทันเด้อพี่น้อง
หมดหมดหมด
ว่ามันยังดอกพี่ อุ้ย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  อุ้ย คือสิมามานแห้งแต่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่ อุ้ย คือเราสปอบเลย เอา
เปล่าเด้อพี่น้องฝนตก
ฝนกับพอฝนพี่น้องเอ้ย
ฝนฝนฝน
หมดแต่ว่าฝนกับบ่ปานใดเดียวนี่หมดขั้น
หมดขั้นหมดขั้น หมดขั้น โอ้ย
ถอดเอาถอดเอาเลย
ถอดเลยเนาะ
ถอดเลย
เฮ้ยโอ้ยมันมัน
สปอบสั่นล่ะพี่น้อง
เฮ้ย สั่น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 
สั่นมือสั่นหมดกัด
สั่นหมด อุ้ย
เอา ออกจากเห็ดปวกแล้วเก็บเห็ดไข่ต่อพี่น้อง้
โอ ยออกตอกเลย
พูนพูนดีเด้อ
ไปได้บ่
พูน
อยู่ก่อน บัดนี้
ต้องพอตั้งหลังเจ้าว่าไม่เห็ดปวกแล้วนะ
บ่แม่น นี่
นั่นบ่แม่นเนาะ แต่ว่าเห็ดไข่พูนดอกหนึงอยู่ในพี่น้อง
เอาใส่เลย
เข้าได้บ่
เอาได้บ่ ไปคือเก่าโอ้ย โอ้ยน่ะ
ดอกงามเนาะเพิ่งหวานพี่น้อง
สารพัดเนาะ
สารพัดเห็ดเลยเนาะ ดอกหนึงอยู่ไหนพี่น้อง ดอกงามๆ เห็ดลังเหลือเด้อพี่น้องบ้าน หมูบักใหญ่เลย ประมาณรอบค่ำนี่พ่อพี่น้อง เด้อ นี่แต่เห็ดลังเหลือพี่น้อง ขาวๆหุ่นแม่นเบิดพุ่น ปากพุ่น ข้างนอกมันก็แม่น
แม่นเบิดเลย โอ้ตายตาย เก็บแค่ดองขอคิดนะ ขอคิดกัน
โอ้หลายแห่งว่ะ เต็มกระตายอยู่นี่บ่จักพี่น้อง ข้างในอยู่ก็แม่น เห็ดลังเหลือ ดอกตุ้มๆงามๆพี่น้องเก็บสปอบเก็บ
ใส่เวลาเด้อพี่น้อง มันค่ำ
ประมาณรอบค่ำเนาะ
แม่น นี่ขนาดจะสิเหยียบเอาดอกเดียว
ม่วนนั่นดิ
บ่เอา
อุ้ยแต่เสียดาย
ได้เลย
พุ่นพุ่นพุ่นข้างในพุ่น
บ่เอา
เอาเลย ถ่ายไกลๆเด้อพี่น้องบัดนี้
มันมามัน บัดสิมือ นี่ล่ะพี่
พี่
ตายตาย สะอ่อนเนาะ เห็ดลังเหลเอ้ย
เอาเนี่ยตัวไตไหม
มันเบิดเลย
ดอกหน่อยก็ยังหลายพี่น้อง มื้ออื่นนำอีกได้สบายนะ
โอ้ยเก็บเห็ดนี่มันแรงเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่ เฮ้ย งามแฮง มื้อนี้สาวปอกวัฒนาหมานเด้อพี่น้อง
ประมาณรอบค่ำเนาะ
มาหมานรอบค่ำ ติดนะ
ตัวไกลผมก่อน
ตัวใดตัวพี่บ่
ตัวไกล
ตัวนี้บ่แม่น นี่แม่นอยู่ นี่ แต่เห็ดลังเหลเนาะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ สปอบบางสปอบพอเฮ็ดบวกได้อย่างนี้
พี่ดอกหนึ่ง
บ่เห็นเลย ตาดีเนาะ
ข้างในเป็นกระแมนพี่น้อง
แมนว่าเป็นบ่แมน
เห็ดไข่พี่น้อง
นี่แต่เห็ดไข่เนาะ
เอาดอกนี้ก่อน
แขนเห็ดไข่บ้านพี่น้องเอ้ยตัวนี้บ่ได้
ตัวนี้ข้างหลังเห็นไหมข้างหลัง
โอ้โอ้บ่เห็น
ฝนก็สิตกก็ฝนพี่น้องเปล่าเล่งแห้งสองดอกพี่น้อง
แม่น งามงาม เก็บเห็ดน้ำกันเด้อจ้า
เตรียมอยู่นี่แหละคือ
แมน
ผลสปอร์ตเพียนบออยู่ในไหน
โอ้สองหมดนี่
สองหมดนี่
โอ้ เก็บเห็ดน้ำกันกับสาวปอบเด้อพี่น้อง สาวปอบบอกพิกัดบ่ได้เด้อมันเป็นป่าชุมชน
พูดดอกหนึ่งเห็นบ่อยู่ในไหน
โอ้เห็นอยู่
เอาก็เพียวเหมือนกันเอาได้
แต่กู้สองตัว โอ้ยฝุ่นดอกนึง
เอา หมุน <laughs> ซ้ายหมุน
สาม
แย่งกับไปไหนแหงพอหลายบ่ เอา
คนบกเขาเด้ อันแถวนี้อีสาวปอบเขาผู้เดียวเด้อพี่น้อง
ใส่ละ ใส่ดอกมัน
<laughs> โอ้ยปางงางอยู่ สิเมื่อเธอได้แหงมีแต่ดอกงาม พี่
มันหลบคำเด้อพี่น้อง
เมียน มีแต่เห็ดไข่
เอาช็อตเด็ดอีกแล้วพี่น้อง สปอบส่วนเมื่อบ่ทันเมื่อดอกว่าซั่น
ฝนกับพ่อฝน
เขาหาซะก่อนฝน
โอ้
ก็สิตกว่าฝนพี่น้อง
ย เห็ดปวกพี่น้อง
เอา
เห็ดปวก ว้าย <laughs> เก็บลูกกันเด้อจ้า
มันหลบคำแต่เนาะพี่น้องเลย
หมานหมานหมาน เห็นตาแล้ว
เอา
คนหมานมาคำกับหมานเด้อพี่น้อง
ถ่ายน้องๆเด้อพี่น้องหกแห่งให้สปอบหมุนผู้เดียวซะ
มันหก โอ้ยฝุ่นเอาบ่ได้เลยบาดโอ้ยอยู่เนี่ยเขาสิซับให้
เอาฝนก็สิมาเพราะฝนพี่น้อง นี่ไหน ไหน เอา สำหรับคลิปวันที่4 สิงหาคม 2565ก็คงเสียลาพี่น้องกลับบ้านนะพี่น้อง ส่วนยอดที่ได้ที่มันก็เบิ่งเราสปอบให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ก็ถือประมาณหลายเติบพี่น้อง
เกือบเต็มกระบุง
ส่วนมากสิเป็นเห็ดไข่ ประมาณเห็ดปวกกับสีเมื่อเนาะ
เห็ดปวกแดง
เห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเห็ดปวกปวกแดงเนาะ
ปวกแดง
ปวกแดง
ปวกแดงปวกฟ้าน
มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง เห็ดไข่ เกือบเต็มกระตาเนาะหาเห็ดพอ2 ชั่วโมงบ่ <laughs> เอาก่อนกลับสปอบ ลาพี่น้องกลับบ้าน
สวัสดีค่ะสาวปอบกัตนากะพงศิลาพีลาน้องกลับบ้านก่อนค่ะ มื้ออื่นมารอลุ่นเบิ่งค่ะว่าสาวปอบกัตนาสิพาไปเลาะทางใดมื้อนี้ก็คงสิบอกไม้บ่ได้เด้อค่ะเป็นป่าชุมชน
ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากช่อง YouTube น้องใหม่ไว้นำแน่ช่องเลาะป่ากับตาหนา เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณครับผม